ยินดีต้อนรับสู่ร้าน Sizzler ร้านเมนูสลัดบาร์ ร้านสลัดบาร์ที่มีเมนูมากกว่า ห้าสิบ รายการ มีทั้งสลัดผักและผลไม้ นอกจากนี้ยังมีเมนูซีฟู้ด ซีซ่าสลัด และเมนูอื่นๆอีกมากมาย เมนูที่เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านก็คือซุปครีมเห็ดที่เข้มข้น และกลิ่นที่มีความหอมนั่นเองค่ะ และยังมีซุปต้มยำไก่รสชาติสไตล์ไทยๆอีกด้วยนะคะ ร้าน Sizzler เมนูสลัดบาร์นอกจากจะมีของคาวแล้ว ก็ยังมีของหวานอีกด้วยนะคะ นอกจากจะนั่งทานที่ร้านได้แล้ว ก็ยังสามารถสั่ง เดลิเวอรี่ ได้อีกด้วยนะคะ เมนูสลัดบาร์สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย และสามารถเลือกทานได้ตามความชอบเลยนะคะ มาทานเมนูสลัดบาร์ที่ร้าน Sizzler กันเยอะๆนะคะ